เราทานยากดภูมิทำให้เราไม่มีภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไปก็จะมีอาการคันคันมากคันจนแบบว่า คือแบบ คันจนเราต้องแบบว่า คือต้องต้องจิกเนื้อให้ให้มันเจ็บมากๆเพื่อที่ที่มันจะได้หายคันปัจจุบันน่ะเราลดทุกอย่างเลยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าดีมากเลยค่าตับของคุณดีขึ้นค่าเลือดของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เราคันนะคะก็ไม่มีพอลิตินช่วยเราได้นะเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นคือคนที่มีอาการที่คันแบบนี้แล้วแล้ว แล้วพอได้คือไม่มีอาการนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามีความสุขขึ้นอ่ะเราเราไม่ทรมานสวัสดีค่ะชื่อพิมพิสาสังใหม่นะคะมีปัญหาสุขภาพนะคะตั้งแต่ปี ห้าห้าเจ็ดนะคะเป็นเนื้องอกในมดลูกนะคะ ก้อนใหญ่มากก็คุณหมอก็สั่งผ่าตัดด่วนก็หลังจากที่เป็นเนื้องอกในมดลูกมาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตลอดก็ หนึ่งปีผ่านไปก็ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะระยะที่สามก็ผ่าตัดและให้คีโมแปดครั้งนะคะหลังจากให้คีโมก็ การให้คีโมเป็นคีโมที่รุนแรงเพราะเราไม่ได้ฉายแสงนะคะก็เลยทำให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือคุณหมอก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินหกเดือนซึ่งณตอนนั้นก็ก็ทำใจแล้วว่าเราเราเรามีเราไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วเราก็เลยยอมรับสภาพ ก็แต่ไม่ไม่ให้คีโมนะคะเพราะรู้ว่าการให้คีโมอ่ะเป็นการทำลายเซลล์ในร่างกายของเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ให้คีโมก็ปฏิเสธการให้คีโมจนกระทั่งได้มารู้จักกับ การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เราก็เลยไปขอไปขอเอ่อ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเคสตัวอย่างตรงนั้นซึ่งก็ก็ได้รับการตอบรับแล้วก็ดูแลการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จนเสร็จทุกอย่างในช่วงที่ปลูกถ่ายก็มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดเจ็ดครั้งนะคะซึ่งก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะไม่ไม่มีภูมิต้านทานมีอะไรนิดหน่อยนอนดึกหน่อยเราก็จะมีปัญหาจะมีอาการแพ้ที่ แตกต่างจากคนปกติที่มาก ไม่ว่าจะเป็นอาการที่แบบคันหรือว่าการนอนไม่ได้การปวดหัวไมเกรนต่างๆซึ่งจะมีมาเข้ามาทุกอย่างเลยในช่วงที่เราเรา ทานยานะคะเพราะว่าเราทานยากดภูมิทำให้เราไม่มีภูมิต้านทานทำให้ร่างกายเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่สามารถทำงานได้เหมือนคนปกติทั่วไปก็หลังจากที่เราปลูกถ่ายแล้วนะคะการดูแลก็จะต้องทานยากดภูมิยาสเตียรอยด์นะคะซึ่งเป็นยากดประสาททำให้ภูมิต้านทานของเราอะลดลงก็มีช่วงที่ ทุกข์มากๆก็คือมันนอนไม่ได้เพราะว่ามันคันจากอาการที่ภูมิต้านทานเราตกเม็ดเลือดขาวเราน้อยแล้วก็ เนื่องจากว่าผู้ที่ให้เซลล์เราเนี่ยเป็น คนที่เป็นมีไวรัสตับอักเสบทำให้เรามีปัญหาเรื่อง ตับไขมันพอกตับด้วยนะคะก็เลยต้องทานยาหลายๆตัวแล้วพอเรานอนน้อยเนี่ยภูมิต้านทานเราตกก็จะมีอาการคันคันมากคันจนแบบว่า คือแบบ คันจนเราต้องแบบว่า คือต้องต้องจิกเนื้อให้ให้มันเจ็บมากๆเพื่อที่ที่มันจะได้หายคันเพราะว่า บางครั้งนะคะต้องเอาอะไรที่มันแสบๆทาเพื่อที่มันจะได้ลดอาการคันเพื่อเราจะได้นอนได้ ก็ก็มีความรู้สึกว่านี่เราเราขนาดเราได้ปลูกถ่ายแล้วนะ เรายังต้องมาเจอกับความทรมานตรงนี้ ก็ พอมีมีพี่มาแนะนำให้รู้จักกับ สินค้าพอลิตินเราก็มีความรู้สึกว่า เอ่อก็ลองทานดู ครั้งแรกที่ทานก็จากจากที่คันมากๆจนแบบเรานอนไม่ได้ค่ะก็ดีขึ้นเราก็มีความรู้สึกว่าอืมมันใช่เหรอมันมันเกี่ยวกันไหมด้วยความที่ที่เราเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เอ่อเราเป็นคนที่เชื่ออะไรยากด้วยแล้วก็หลังจากที่ทานครั้งที่สองที่สามนะคะก็จากอาการที่มันคันจนแบบ จนแบบเรานอนไม่ได้ต้องจิกจนคือเกาจนเลือดออกคือทั้งข้างหลังทั้งตัวเนี่ยค่ะคือจะแบบเป็นแผลไปหมดเลยเป็นเราเราเราหลังจากทานไปใช่ไหมคะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอาการคันมันมันลดไปเราทำไมรู้สึกแบบ สบายคือสบายขึ้นแล้วก็นอนหลับได้ได้ดีขึ้นแล้วยาต่างๆที่เราเคยทานนะคะยาเกี่ยวกับเอ่อตับยังเกี่ยวกับเอ่อยานอนหลับเราต้องพึ่งทุกครั้งปัจจุบันน่ะเราลดทุกอย่างเลยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าดีมากเลยค่าตับของคุณดีขึ้นค่าเลือดของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เราคันนะคะก็ไม่มีแล้วเราก็ทานทานพอลิตินนะคะลดลงหลังจากที่เราทานหลายๆอย่างเข้าไปเนี่ยเราก็ทำให้เราได้เห็นว่า พอลิตินช่วยเราได้นะเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นคือคนที่มีอาการที่คันแบบนี้แล้วแล้ว แล้วพอได้คือไม่มีอาการนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามีความสุขขึ้นน่ะเราเราไม่ทรมานเราสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ